24 ชั่วโมงที่ผ่านมาฝนสะสมที่อุบลเยอะสุดที่ตำบลดงประดิษฐ์อำเภอน้ำยืน 28.8 มิลลิเมตรตกระดับปานกลาง มาดูพายุเช้านี้พายุทั่วโลกเช้านี้เห็น4ลูก ใกล้บ้านเรา2ลูก คือ ไต้ฝุ่นกำลังแรงโคอินุ 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ใกล้ไต้หวันแนวโน้มผ่านไต้หวันไปแถวฮ่องกง หลังวันนี้จะลดกำลังลงเรื่อยๆ คาดวันจันทร์อ่อนแรงลงเลียบชายฝั่งจีนตอนใต้ น่าจะตายก่อนขึ้นฝั่ง ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อไทย อีกลูก 97W แรง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่กลางมหาสมุทรยังไม่รู้ทิศทาง ไม่รู้จะโตหรือจะตายต้องติดตาม ปริมาณแม่น้ำมูลเช้านี้ 7 เมตร 63 เซนติเมตร ล้นตลิ่งฝั่งวารินอยู่ 63 เซนติเมตร ศูนย์ส่วนหน้าพยากรณ์ด้วยแบบจำลอง คาดระดับแม่น้ำมูลสะพานเสรีมีแนวโน้มลดลง จะสูงขึ้นอีกครั้งประมาณวันเสาร์นี้ แล้วทรงตัวก่อนลดลงอีก ติดตามสถานการณ์แบบนี้อย่างใกล้ชิดได้ที่ Super Open Chat เตือนภัยพิบัติอุบลราชธานี ตาม QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้ สวัสดีครับ